โอเค ในการใส่สายหม้อน้ำตัวน้อยนี่ มันต้องยก เสื้อสูบขึ้นนิดนึงนะครับ โดยการ ใส่ ประแจเบอร์12ไขออก ลูกสูบก็สิเป็นลูกเดิมใส่50นะครับ ตัวนี้ เสื้อฝาเดิมๆเสื้อก็บ่ได้ทำการแยง ของใหม่ก็สิฟิตๆแหน่ครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็บ่แม่นช่างนำอาศัยว่ามักก็เลยเฮ็ดซื่อๆ หลังจากนั้นเราก็มาใส่น็อตตีนเสื้อเป็นน็อตของนาคมครับ ใส่เบอร์12ขันเหมือนเดิมเลยครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ตัวนี้ได้เลยครับ มันสิอยู่หม้อง ตัวนี้อาจจะฝืดแน่นะครับ เพราะว่าสีที่เฮ็ดมามันอาจจะหนานิดนึง เราก็ต้องค่อยๆ ไขเข้า โอเค เอา พอตึงมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่คันสตาร์ทกันเลย ตัวนี้ของ NSR เราต้องทำการเจียตัดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราบ่เจีย มันอาจจะติด เฮ็ดให้เข้าบ่สุด ตัวนี้ผมทำการเจียก่อนไปชุบแล้ว โอเค ก็สิเข้าได้พอดีครับผม รูปทรงก็สิสวยงาม ล็อกยังดีๆเลยครับตัวนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน็อตฝาสูบกันครับ ก็เป็นเบอร์12คือเก่า ตัวนี้สิเป็นมันเป็นโปรเจกต์ระยะยาวครับ เพราะว่าหนึ่งผมบ่มีเวลานำ จันทร์ถึงศุกร์ก็สิทำงาน เสาร์อาทิตย์ไปเรียนหนังสือครับ มันก็เลยบ่ว่าง อาจจะช้าแหน่ หลังจากนั้นเรามาใส่ ตัวยึดชุดสีกันเลยครับ ตัวนี้ก็ไปชุบโครเมียมมา น็อตหัวหมวกตัวนี้ผมก็สิเอามาใส่เป็นคันข้อท่อครับผม ราคาก็บ่แพงนำ ส่วน ท่อผมก็สิเป็น ท่อทรงเดิม ปลายเดิมเบิก ข้อก็สิเป็นของช่างนั่น นั่นท่อซิ่ง เสียงใสๆครับผม ตัวนี้ก็บ่ต้องล็อกแน่นครับ เอาพอตึงมือ หลังจากถอดรีดออกมาแล้วก็สิประมาณนี้ครับ เป็นรีดขาว เดี๋ยวผมต้องมาขูดปลาเก็นก่อนครับ เดี๋ยว หลังจากเฮ็ดแล้วเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งครับว่าเครื่อง สิเป็นสภาพใดครับ ครับหลังจาก ประกอบแล้วก็สิประมาณนี้ครับ รายละเอียดของตัวเครื่อง